ในวันนี้นะคะท่านแรกท่านประธานในพิธีค่ะคุณอิทธิเดียวช่วยไม่ได้ไม่จริงนะคะทุกพลังทุกบ้านมีส่วนสำคัญ
ตั้งหน่อย พลิกสช อัคคีโหน
เอาละค่ะตอนนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการของ
ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก เป็นต้นมานะครับก็เกือบเจ็ดปีนะครับทำให้โครงการที่ สืบเนื่องมาจากพระราชดำริของ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐและเอกชนธันวาคมของทุกปีเป็นวันสิ่งแวดล้อมไทยประกอบกับวันที่ห้าธันวาคมของตนเองทั้งนี้ในกิจในกิจกรรม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับในนามของท่านชวนสวัสดิ์สวัสดิ์เหมครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสมาอยู่ด้วยกันหลายส่วนทั้งส่วนอุตสาหกรรมให้น้องๆมีจิตสำนึกนะครับที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ การเป็นงานวันนี้
ค่ะสำหรับในส่วนนี้นะระดับประเทศใช้คำนี้ไม่ผิดนะคะประเทศไทยเทียมใครรู้จักโครงการเทียมไหมคะ ข้างหน้ามีคะยกมือมีคะเราก็จะเกิดต้นไม้ขึ้นได้จริงประโยชน์ของป่าชายเลน
ปรบมือดังๆให้กับท่านบรรเจิดพงษ์ปัตอีกครั้งหนึ่งครับท่านเกียรติไทยงดงาม
เดี๋ยวจะแจกเชือกให้ มัดฮูลาฮุกให้มันติดกันคนสี่สิบคนยี่สิบคนนะครับผม
มีห้าฐาน ห้าฐาน มี
ฟ้าทั่วไปขยะทั่วไปสีสีสีเขียวคือขยะ ให้มัน โอเคไหมอ่าโอเคนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินก็คือ ฮูลาฮุกห้ามขาดนะครับผม ขยะร่วงขยะร่วง
ใครตั้งชื่อให้ทุกคนสงบสุขนะไม่อยากรู้กัน
หมดเวลา
หมดเวลา
เสตรีสมุทรปราการนะครับจะมีปัญหาต้นไม้น้อยนะครับทำให้อากาศร้อนทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการกัดเซาะของแนวทะเลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีประจำอยู่แล้วเป็น
ปัญหาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนของเรานะครับ
อ๋อลืมไปว่าฐานที่ห้าอยู่ตรงนู้น
อ่าใช่ใช่ไกลนิดนึงเฉพาะฐานนี้แหละฐานที่ใกล้ลงแล้ว
ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโครงการดังกล่าวพวกนี้เป็นโครงการที่ดำริมาตั้งแต่สมัยท่าน เอ่อชนสวัสดิ์เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็ดำเนินการมาตลอดและท่านท่านก็เอ่อเล็งเห็นเล็งเห็นว่าโครงการเกี่ยวกับเด็กที่จะดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเม็ดพันธุ์ เป็นเม็ดพันธุ์ที่เราอยากจะปลูกลงไปในผืนจังหวัดเรานะครับเพื่อให้ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมซึ่งบอกว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของทุกคนแต่ว่า ถ้าเราปลูกฝังให้เด็ก หรือเยาวชนดูแลก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมบ้านเราเนี่ยยั่งยืนอยู่ตลอดไปนะครับที่ที่เรามาลงโครงการลงสู่โรงเรียนเนี่ย เออ เราเราตระหนักอยู่ดีว่า โครงการพวกนี้มันเป็นโครงการที่ที่เราจะให้กับเด็กเพื่อเขาซึมซับนะครับและให้เขารู้ว่า เราเองเนี่ยเป็นผู้ใหญ่เราห่วงเขาอย่างที่ผมบอกครับว่า ในรุ่นเราเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราคิดว่าเราอยู่ได้เราอยู่ได้แน่นอนธรรมชาติยังไม่ไม่พังมาในรุ่นเราหรอกครับแต่ถ้าเราไม่ปลูกเม็ดพันธุ์เนี่ยผมบอกให้เลยว่าเด็กรุ่นหลังอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าเราช่วยกันนะครับที่กับเรียนว่า คุณเอ๋เองเนี่ยท่านห่วงใยมากหลายๆเรื่องไม่ว่าจะการแจกถุงผ้าด้วยทุนทรัพย์ส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อ เพื่อให้โลกมันอยู่ได้นะครับกับเรียน